ผมเอบิวสวนพชรพลครับอำเภอทุ่งตะโกจังหวัดชุมพรครับ เออผมเล็งต้นนี้อยู่ เพื่อทำต้นแม่ในปีหน้านะครับ มันมีติดหลายรุ่นมาก เออ มีทุกขนาดเลย แล้วก็กิ่งมันเหนียวมาก ผมไว้ทุกผล เอ่อบนต้นมีประมาณไม่ต่ำจากร้อยลูกครับ สามสี่รุ่น ไม่ต่ำจากร้อยลูก แล้วก็ ฝนตกเมื่อวานเยอะ ผมมาตรวจดูแล้ว หลังจากอากาศร้อนมา ไม่แตกครับต้นนี้ ไม่แตกเลย น่าจะ ใช้ได้ครับ คิดว่าปีหน้าน่าจะทำต้นแม่ได้อันนี้ ติดเยอะครับ มีหลายรุ่นมาก เดี๋ยวผมเอ่อ ถ่ายเพื่อนๆดูครับ ผล น้ำหนักก็ประมาณนี้ครับ เพราะผมไว้ลูกๆนี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผ่าดู ผมทำยากหน่อย นี่ ผ่าดูนะครับ ทำยากหน่อย นี่ครับ เพื่อนๆดูเนื้อเลยครับ นี่ ผ่านนะครับอันนี้ นี่ ใช้ได้เลยครับ ขอบคุณครับผม